ลุงโทรมาบอกว่า คันเจ้าสิมาก็มาเร็วๆพาบักมืดมาว่ะ พาลูกชายจะมาเร็วๆเพิ่นว่า
โทรอีกบ่
อันน้าวกระโดดตอนนั้นเด้
อืม
โอเคว่าซั่น พาไปแล้วบัดนี้ พาลูกชายไปส่ง แต่ขากลับเนี่ยบ่รู้ว่าไผสิกลับมาบัดนี้
<coughs> โอ้ยครับที่ส่งกลับ
ฮะ
ขับรถไถกลับ
อ่าอย่าประมาทนะ
ลูกเจ้าขับรถไถกลับได
เนาะ
อืม
อืมมาบ่ได้แล้ว
อย่าได้กลัว
ที่
อืม
ที่ข่อยออกมอไซค์ไปข่อยไปขับรถไถกลับ
อืม
เดี๋ยวปิด
เป็นจังไดเมื่อวานนี่ เป็นหยังเมื่อวานนี่
ปวดกระดูกกระเดี่ยว
บ่ลูกเป็นหยังเมื่อวานนี่ แม่น่ะทั้งไข่ทั้งผลก็ย่างออกมาลูกมีออกมา
ว่าปวด
พักผ่อน
ปวดกระดูกกระเดี่ยว
คัดกระดูกกระเดี่ยว บ่ได้เจ็บตาอีกบ่หายแล้วบ่ ไป โซเฟอร์
สองมือพาจะหนีสิงนะ
ฮะ
พาจะหนีสิง
ว่า
ครับทนายที่
ไปน้ำข่อยข่อยก็สิตะลุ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 ตาม ข่อยบ่พาเจ้าแซงดอกยา ข่อยก็สิพาเจ้าตะลุตะลุตะลุ เออเธอหนึ่งกล้าไปน้ำข่อยเธอสองเธอสามสี่สิไปเธอหก
เออก็คือไปไกลเปรียวนั่นล่ะเธอเลยก็กลับไปแล้วก็กลับไปเลยๆ
แต่ข่อยบ่ขับเร็วปานใดดอก
เออคอยมาเฮาบ่ได้เฮ็ดเพ้อ
อืมแต่ผัวข่อยนั่งนำยังบ่ปาก
เราเราเก่ง
<laughs>
เราเก่ง
เรามาฝากเลยบ่
เราอยาก
เอ้า
<laughs>
ตกที่ว่าให้ฟัง ตื่นมาตีห้า
เออ
บัดนี้ล่ะคือว่าหน้าน่ะสิมาส่งอยู่กุดเรือค่ำเจ้าของก็เลยนอนบัดนี้เจ้าของก็เลยนอนก็นอนมาบ้านนี้แล้ว
เออ เออเนาะ
ตอนแรกเราก็เว้าอยู่ว่าส่งพังโคนได้บ่ก็เลยว่าโอ๊ยมันก็ไกลโพดข้อยก็ยังขับบ่เก่งว่าซั่นว่า
เออ
บัดนี้ก็บ่บ่คิดว่าเราสิทิ่มไว้
เออ
บัดนี้ก็คิดว่าเราสิมามามาลงอันอยู่อยู่อันกุดเรือค่ำ
เออ
เห็นรถโดยสารอยู่ว่านอนปุ๊ปุ๊ปุ๊ว่าซั่นอีหยัง
เออ เออ
มึงขับไปได้บ่
เออกูสิเมื่อแล้วติ
สิเมื่อแล้วว่าซั่นเจ้าคือทิ่มข่อยไว้ไกลแท้ไปเลยคอยเมื่อมันยังเศร้าอยู่ซั่นข่อยก็คะโลงคะเลงอันนอนอันขี้หัวขี้ตาน่ะมา
เออ เออ
มาก็มาเออเอาไปก็ไปซั่นตัว
อ่ะ เขมรหน่อยเขมร
แล้ว
เออ
หน่อยนั่น เขมรหน่อยเลย
เออ
เออ
แล้วก็ทิ่ม แล้วก็ทิ่มข่อยเลย
ภาษาบ่นี่
เออภาษา
อืมเขมรหน่อย
<laughs> บอกไป เอ้ย
เอาแต่ไม่ใช่ผ้าผ้าแบบอื่นเนาะ
เออไม่ใช่พาพระอื่นวะ
ย่าเราก็เอิ้นดิ
เออเราเออ เราเอิ้นป้าแตนเราเอิ้นอีนิดได้เราเอิ้นนิดเราเว้า
แหม แต่ก่อนก็ถ้าบ่มีค่าผมเอิ้นนิดได้ล่ะคือข่อยเอิ้นนิด
บ่ อันนิดนั่นแหละมาได้ละกินข้าวเราเว้าเอา
ไปอยู่กรุงเทพเอิ้นมีแต่เอิ้นนิดได้ล่ะบ่
นิดบ่
ได้มีคนรู้จักเลยว่าเอิ้นชื่อชื่อแต่
บ่
เป็นหยังคือเอิ้นนี่
เออ
ก็ชื่อเราชื่อนิดเด้อยู่พุ่น
เอออยู่แต่กรุงเทพ
อ้าวเหรอชื่อจริงเหรอหรือไม่ได้ชื่อจริงนี่
อ้าวซื้อจริงก็สมพร
เออ
ซื้อน่ะก็แตน
ก็ชื่อที่ ข่อยรู้จักก็คือชื่อนิด
ซื้อนิด
เหรอ
เออตั้งเอาเอง
อืม แต่ซื้อพ่อซื้อแม่ตั้งหาคือแตนน่ะเหรอ
เออการรถแตนนั่นแหละ
ต่อเต่าอะไรหมด
อืม
หาเงินเปลี่ยน โจ๊กนะเนาะ
อืม
โจ๊กกระแต
ลงกระโดดไป
ไม่ได้ไกลได้เนาะภาษาขี่รถมาเนี่ยนะสู
บ่ไกลก็ยังว่ายังมีล่ำคำก็คือสิตนเราอยู่คำผ้าคำผ้าเมิดก็
เออนั่นน่ะทาคำพามือแต่อีดูเล่าได้
มันก็บ่ได้
สิบแปดกิโล
เออไม่ได้คือ
ขับรถ อ๋อยี่สิบนาที
อืม
ถอยแล้ววะ
มื้อเช้าอ๋อมื้อเช้าไปทางนั้นเนาะ ไม่ใช่แช่แช่
โอ้ยบัวเสียงแล้วทางโค้ง
แช่บ่ได้
เออ
แต่บัวเสียงทางโค้งก็เถื่อ
เออ
นี่จะเสียงกินรถ
ชวดขนาดเลย ก็ยังบอกว่าบ่ดามารับออกไปนั่นแหล้วบ่ดามารับเคบ่ละหืนน้ำเฮาเอ้ยมันมีหืนจอย บ่าวบ้านนา
ตัวจริงสวยกว่าในรูปทั้งเยอะเนาะ
ค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ในรูปเหมือนเหมือนมีอายุเหมือนนั่นเลยคือเป็นเด็กน้อยอยู่อายุเท่าไหร่
ขอบคุณค่ะ คือได้หน่อย สี่สิบหกปี ลุงเด้ ลุงก็สี่สิบเก้าปีนี้
เอากล้องก่อนคือมั่ว
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าชิดกกอกค่ะ
แต่ละคนนี่
เจ้าก็
คือห้าสิบเอาค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ที่มาน่ะแต่ไม่ใช่คนสวยหรอกค่ะ <laughs> อายเพิ่น
อ่า เอ่อร่วมทำบุญด้วยเผื่อมีอะไร
อ๋อ ค่อยมา ตันค่อยรอดนะคะ
บ่กับเพิ่นก็เป็นผัวเมียกัน
จ้าได้อยู่
ค่ะอธิษฐานเลยจ้าอธิษฐานเอา
ขอให้สมพรที่มาหวังที่มาขอ
จ้าขอให้สม
ขึ้นรถเจ็ดขึ้นรถจ่ายค่าไฟพอดีจะจ่ายค่าไฟร่วมกันเนาะ จ่ายค่าไฟนะคะ
เออจ่ายค่าไฟ
นะว่า
จะได้แสงสว่างเนาะแสงสว่าง
จ่ายค่าไฟ
สุขช่วงในชีวิต
จ่ายค่าไฟพอดี
สาธุสาธุ
ยังมาอีกสองไฟค่ะไอ้สองเป็นมาท่อน้ำแตกหรอ แล้วก็จะไปมุงหลังคาให้บ้านปู่กับย่า
เออก็พอดีแล้วเพิ่นผัวกับเมียพอดีถ่ายรูปถ่ายรูป เอฟ ซี ต้องการถ่ายรูปมากข้างใครมากเลย สาวอีกคนหนึ่งข้างใครมาก
ดูตั้งแต่เริ่มแรกกินไข่เจียวไข่ดาว
อ้าว
เออทุกมือไข่ต้ม
ข้าวไข่ต้มทุกวันเลย ไข่ต้มส้มตำ
เจียวไข่ดาวนู่นเลยเนาะ
ลุงไม่เป็นช่วยค่าค่าไฟนะสองพัน ป้าจะไปจ่าย
มาค่ะ กลับแล้ว มาเถอะพี่พอง
เดี๋ยวก็เตรียมของไปชิมพี่ชาย
อยู่ใกล้ๆกัน งามตายเลย
ตรงนี้นะคะ หนึ่งสองสามค่ะ ยิ้มค่ะหนึ่งสองสามค่ะ เต็มตัวค่ะหนึ่งสองสามค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
อย่าฉีกแกยิ้มจนแกรับจนแกก็ยังยิ้มแต่แต่เห็นค่ะ
ถ้าเราไม่ใช่คนอื่นเราเราจะขี้เหร่หมดนะ
ไปแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
จ้าจ้าเดินทางปลอดภัยเด้อ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
จ้า
เราจะกลับมาใหม่
ยิ้มตั้งแต่ที่แรก
เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ
จ้าจ้าเดินทางปลอดภัยกัน
สำเร็จก็กลับมาใหม่เด้อค่ะ
ดูดูจนว่าเจ็บเพชรแถวนี้ก็ได้ดูเนี่ย
ว้า
คนไหน
เฮละโงกมันบอก
นี่นี่ต้นนี่ค่ะเฮ็ดเพาะนี่ ต้นจอดรถตุ๊กๆนี่ละ
เฮ็ดละโงกอะนะแต่จำไม่ดี
ออกออกทุกวันออกทุกวันเห็นแล้วโง่ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอยู่กับช่องย่าชีกกอกนะคะ ลุงช่างนะคะวันนี้นะคะ พา เอฟ ซี ไหว้ เอาต่อ
เกี๊ยวทอด
ไปไปขอเลย
บอก
ปูได้ยัง
เออ
ซื้อน้ำมัน
ไว้
เป็นน้ำมัน
นัดไปของานนัดไปคุยงานได้ไหม
เปลี่ยนเสื้อผ้า
นิด ชายอยู่ไปขอเบอร์กันนะพลังหายจากแล้วขอเบอร์นะ
ไป ไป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 เปลี่ยนชุดไป
ฮะ เจ้าก็เอาได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ได้แล้วนิดนิดเนียม
ให้เวลาอยู่
นิดนิดเนียมแล้ว ป้าไทยบ้าน เมมเบอร์แล้ว
ยังมีไลน์อยู่เลยนะเบอร์เดียวเบอร์ไลน์เบอร์อะไร
ใช่นี่ก็ใช้เบอร์นี้แหละ
ค่อยคิดในใจว่าอยู่ด้วยกันไม่ขอนะ
เนาะ
เวลาค่อยเข้ากรุงเทพมันมีที่ขอเบอร์หน่อย
มีมีแม่ FC โทรไปไหม
เออ อ๋อ FC เขาขอเบอร์เหรอ
ใช่ขอเบอร์มีก็ไม่มีด้วยนี่ก็เลยขอ เขาไปหาบ้านที่บ้านไหมคนนี้เขาว่าจะไปหาบ้านที่บ้านนะ
ภาษาหนึ่งฟักทองมาบอก
มันเป็นแบบว่างานงานศพเขา
ย่านึ่งกินแหละ
อ่า
อะไรภาษาเคือมากินทีเขาเป่าลงบอก
มันบอก เขากลัวมาไม่เจอ
ฮะ
อ๋อ
เพื่อมากินทีเขาเป่าลง
กลัวเจอไปวัดกลัวอะไรเงี้ยกลัวไม่เจอกัน
บ่ละ บ่แล้วก็มาเอามากินกินทำไม คอยก็มานั่งอยู่นี้คอยบ่ได้ย่างไปครัวไง
เขาไม่กล้าเข้าครัวเลยภาษา
ครัวป้าไทยบ้านให้
นี่กำลังสิขับรถออกไปอัน
ปากว่าสีก่อนขึ้นไปต้มกินเองที่บ้าน อ๋อจริงขอว่าเราที่บ้านจะไปกินต้มจืดถึงว่าถ้าทางบ้านต้มจืดเต็มหม้อใหญ่เลยไม่ได้
นี่กำลังขับรถไปฮอดอัน
ไปก็ว่าสิเขาไปซดห่อนๆไปแล้วบ่ป่าบ่ตี
อุ่นด้วยนะย่ามันยังอยู่นะ
ฮอดปลายแล้วกำลังจะไปเอ็นงาน
ไปกับเมื่อเขาก็ต้มกินอยู่ห้อนแล้ว
ต้มจืดอ่ะ ไม่ต้องให้ปากเลยรู้ตัวเองต้มมากินกลัวตาย
อ้าวก็เห็นก็กลัวว่า
มันมีอยู่นะย่าต้มนะอุ่นด้วย
ต้มมา
มันอุ่นอุ่นกินแล้วร้อน มันเหลือประมาณถ้วยหนึ่ง
กินก็กินโลดเพราะว่า
ไงแล้ว
เออ แล้วพาลูก กลางเลยเด้อ